ขอเสียงดังๆต้อนรับดร.อนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดครับ
พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้น
เอาโบกธงกันหน่อยโบกธงกันหน่อยครับ
ไทยเพื่อไทยรักเธอทุกวันไม่เปลี่ยนไม่ผันก็มี
โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามครับพี่น้องครับ
แต่เธอ
ขอเสียงชาวพร้าวดังๆครับพี่น้อง ชาวพร้าวตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ปรบมือและส่งเสียงเฮดังๆยาวๆครับพี่น้องครับ ผมไม่ใช้เวลาเยอะครับ เพราะว่าคะแนนกำลังดีครับพี่น้อง ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวคะแนนจะลด มานั่งตรงนี้เนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดแล้วใช่ไม่ใช่ จะกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ ผมลาเลยครับผม มันจะเร็วไปใช่ไหมครับ ช่วงต้นเนี่ย ผมกราบเชิญชวนพี่น้องครับ ที่อยู่ที่พร้าว และพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ คนเชียงใหม่ ที่จับตาสนามนี้ครับ ขณะนี้ครับมียอด ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live จำนวนมากครับ แต่ว่าพอผมมาเนี่ยผมรบกวนนิดนึง ให้ช่วยกดเข้าไปดู แต่คนนั่งตรงนี้ไม่ต้องกดก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะรับหลายจ็อบเกินไป เอาว่าคนอยู่ทางบ้านเนี่ย ช่วยกดแชร์กดไลค์ และทำเป็นเล่นนะครับ เวทีของเราขณะกำลังขับเคลื่อนเนี่ย มันมีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับมีเกรียนคีย์บอร์ด มาเฟียดมาเปรี้ยว ในเพจของเรา ผมดูจำนวนแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นญาติกับ IO ทหารครับพวกนี้ แล้วเข้ามาปั่นป่วนเบอร์หนึ่งครับ ผมนับหัวได้ประมาณ5 คนครับ เอาปรบมือส่งเสียงไปถึงเกรียนคีย์บอร์ดที่ก่อกวนเนี่ยครับพี่น้อง ส่งเสียงไปถึงเกรียนคีย์บอร์ด IO ทหารก่อกวนดังๆครับพี่น้องครับพี่น้อง และเข้ามาเนี่ยแต่ละวันพูดเรื่องซ้ำๆพวกนี้ควรจะพบแพทย์เพราะเริ่มมีอาการป่วยแล้ว มาในเพจของพี่ชัยเบอร์หนึ่งเพื่อไทย ถามว่าช่วยอธิบายคดีบอสหน่อยคดีบอสมันมาทุกวัน ก็เขาพูดอยู่ทุกวันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ก็ยังจะมาพูดเรื่องคดีบอสคดีบอส ไปหาเอาใน Google ครับ ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทย ไม่เกี่ยวกับผู้สมัครครับ และถ้ามีความเป็นสุภาพบุรุษบอกด้วยครับว่าผู้สมัครของเราเกี่ยวข้องยังไง เพราะเราไม่เกี่ยวครับ แล้วไปพูดอักษรย่อท่านั้นท่านี้ แน่จริงบอกชื่อมาเลยว่าใครเกี่ยวข้องครับ เพราะถ้าใครเกี่ยวข้องเนี่ย ระบุชื่อชัดๆจะได้ฟ้องถูกครับพี่น้อง เราไม่เกี่ยวครับ แล้วเวทีเพื่อไทยทุกเวทีเป็นเวทีแห่งความสุข ทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมีความหวังทุกคนมาฟังนโยบายใช่ไม่ใช่ ขอเสียงคนพร้าวที่มีความสุขมีความหวังที่ฟังเวทีเพื่อไทยดังๆครับพี่น้องดังครับพี่น้อง มันคนละเรื่องกับเบอร์นู้นครับ พูดไปพูดมาก็ว่าติดคุก พูดไปพูดมาก็ว่าถูกทิ้ง พูดไปพูดมาก็ดราม่า ไปเอาใครก็ไม่รู้มาพูดเส้นเลือดปูดโปนพวกว่าแกตายคาโพเดียมครับ คนเชียงใหม่ไม่รู้ด้วยล่ะครับ ใครจะไปติดคุกไม่ติดล่ะครับ แต่เราศึกเลือกตั้งอบจ. คนเชียงใหม่เขาอยากฟังว่าถ้าเลือกพรรคไหนเบอร์ไหนแล้วคนเชียงใหม่จะได้ประโยชน์ได้ความสุขอย่างไรใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง แล้วดูกันแล้วเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนเวทีเพื่อไทยมีความหวังมากกว่าใช่ไม่ใช่ เวทีเพื่อไทยมีความสุขมากกว่าใช่ไม่ใช่ ผมจึงบอกครับ คนที่ประกาศตนเป็นแกนนำเสื้อแดง ผมก็ไม่ก้าวล่วงหรอกครับ แม้จะมีคนบอกว่าแกใส่เสื้อเหลืองทุกวัน แกอาจจะใส่ไม่กี่วันหรอกแต่เขาแชร์มาทุกวันเหมือนแกใส่ทุกวัน แกยังเข้าใจผิด ว่าเป็นแกนนำคนเสื้อแดงครับ คนเสื้อแดงไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องครับทุกคนคือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ เราคือมิตรร่วมรบที่ต่อสู้เคียงไหล่ใกล้บ่ามาด้วยกัน และพวกเราตัดสินใจได้ ว่าเราจะยืนตรงไหนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง ขอเสียงคนเสื้อแดงที่พร้าวดังๆครับพี่น้อง ขอเสียงคนเสื้อแดงที่ประกาศอิสรภาพจากแกนนำบางคนครับพี่น้องครับพี่น้อง แล้วยังเข้าใจผิดว่าเป็นหัวหน้าเราอยู่เรื่อยครับ วันก่อนมีเสื้อแดงไปแถลงให้แกลาออกจากตำแหน่งแกบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังครับ นี่เป็นการดูถูกคนเสื้อแดงหาว่าเราคิดไม่ได้ ทำไม่ได้ครับ คนเสื้อแดงก็เลยบอกว่าฝากบอกมาด้วยว่าไอ้วอกครับ เอาปรบมือส่งเสียงดังไปให้วอกหน่อยครับผม ผมไม่พูดเยอะแล้วครับเพราะคะแนนกำลังดีแล้วเชียงใหม่เป็นมหานครแห่งความสุขครับ ก่อนจะไปสงสารใครเนี่ยสงสารตัวเราเองก่อน คนขวัญอ่อนไม่แนะนำให้ไปดูไอ้เบอร์นู้นนะครับอย่าไปดูนะครับ เพราะชีวิตมันดราม่ากว่าเราเยอะครับ ฟังไปฟังมาร้องไห้ทั้งเวทีครับพี่น้องครับ แต่ของเราเนี่ยมันมีความสุขมีความหวังครับ แล้วได้อ่านจดหมายนายกทักษิณแล้วหรือยังครับ อ่านหรือยังฮะ ไหนใครอ่านเองขอเสียงปรบมือและเสียงเฮยืนยันดังๆครับ ใครเพิ่งได้ฟังตะกี้ที่นายกสมชายมาช่วยอ่านขอเสียงปรบมือและเสียงเฮยืนยันครับผม เอาตกลงอ่านแล้วหรือเพิ่งได้ฟังเนี่ย จดหมายนี่มีผลนะครับพี่น้องครับ พี่น้องว่ามีผลไหมฮะ ฝ่ายนู้นตั้งรับไม่ทันครับ ได้แค่ปัดป้องและบอกว่าจดหมายปลอมจดหมายปลอมจดหมายปลอมครับ วันก่อนคุณเยาวเรศมาบอกว่าเยาวเรศปลอมเยาวเรศปลอมเยาวเรศปลอมครับ วันนี้มาเจอนายกสมชายได้บอกสมชายปลอมสมชายปลอมสมชายปลอมครับ จะปลอมที่ไหนล่ะครับนี่ของแท้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวก็จะบอกว่าอำเภอพร้าวเสื้อแดงปลอมเสื้อแดงปลอมเสื้อแดงปลอมครับ เสื้อแดงปลอมหรือเปล่า ไหนขอเสียงแดงตัวจริงที่อำเภอพร้าวดังๆครับพี่น้อง ผมรบกวนช่างภาพนะฮะจังหวะเฮเนี่ยช่วยแพลนกว้างๆเพื่อเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ คนเรามันต้องเอาทุกวิธีทางเหมือนกันนะครับจะได้รู้ว่าควรจะแข่งกับใครหรือไม่แข่งควรจะได้รู้ว่าไผเป็นไผครับ เอาใหม่ขอเสียงเบอร์หนึ่งอำเภอพร้าวเพื่อไทยดังๆครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือและเสียงชัยโยดังๆครับพี่น้อง จะเอาตรงไหนมาแพ้ครับเนี่ยครับ ผมจึงกราบเรียนครับ เชียงใหม่เนี่ย เป็นมหานครแห่งความสุข มีคำขวัญว่าดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงค์ คนเชียงใหม่ไม่ชอบแล้วครับจะมาทะเลาะเบาะแว้งตอบโต้กันแข่งดีกับเขาไม่ได้พยายามจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลวร้ายกว่า พี่น้องครับ ศึกเลือกตั้งที่อบจ.เชียงใหม่ครั้งนี้คนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยเชียร์พรรคเพื่อไทย และก็หวังว่าพี่น้องคนเสื้อแดง แดงที่จิตวิญญาณแดงที่อุดมการณ์ประชาธิปไตยจะไม่ทำให้คนไทยทั้งประเทศที่เชียร์เพื่อไทยเบอร์หนึ่งที่เชียงใหม่ผิดหวังพี่น้องจะช่วยเพื่อไทยได้ไม่ได้ ช่วยได้ไม่ได้ ไหนใครจะช่วยกาปรบมือส่งเสียงเฮดังๆครับพี่น้อง เฮแล้วรับผิดชอบด้วยนะครับ นอกจากกาเองแล้วจะชวนพี่น้องไปเป็นอาสาสมัคร ไปชวนคนอื่นมาช่วยกาด้วยเราทำงานเป็นกระบวนการเป็นระบบมีโครงสร้าง ขอเสียงคนจะเป็นอาสาสมัครรณรงค์เผยแพร่ช่วยเบอร์หนึ่งเพื่อไทยที่พร้าวปรบมือและส่งเสียงเฮดังๆครับพี่น้อง ปรบมือและส่งเสียงเฮดังๆครับพี่น้อง ผมขออย่างนี้ ที่เขาบอกว่า เบอร์หนึ่งเพื่อไทยก็อย่าเพิ่งไปมั่นใจนะครับ เพราะฝ่ายนู้นเขาอาจจะใกล้ชิดกับเครือข่ายการใช้อำนาจรัฐครับ เราจะต้องกากันให้ถล่มทลาย ที่อำเภอพร้าวเนี่ยผมขอเบอร์100%เลยไม่แบ่งเบอร์อื่นเลยได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ วันขานแต้มต้องบอกว่าบัดดี้เบอร์หนึ่งบัดดี้เบอร์หนึ่ง ได้ไม่ได้ ได้ปรบมือส่งเสียงเฮดังๆครับพี่น้อง เราได้อัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีบัตรดีเบอร์อื่นมาผมจะร้องกกต.ว่าผมรู้นี่ครับอำเภอพร้าวไม่มีกาเบอร์อื่นเลยเบอร์หนึ่งล้วนๆใช่ไม่ใช่ เบอร์หนึ่งล้วนๆใช่ไม่ใช่ นายกทักษิณท่านลุ้นนะครับ นายกยิ่งลักษณ์ก็ลุ้นครับ นายกสมชายลุ้นหนักกว่าเพื่อนครับมานั่งบนลุ้นบนเวทีเลยครับ จะทำให้สามนายกของเมืองเชียงใหม่ผิดหวังไหมเนี่ย ต้องช่วยกันนะครับเอาให้ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้าภาษามวยเรียกว่าเอาให้เอาคลาส สู้กันไม่ได้กรรมการต้องยุติการชก เฉพาะที่พร้าวเนี่ย 100% เต็มๆเป็นของเบอร์หนึ่งเพื่อไทยได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ชนะชัดเจนครับวันนี้ครับพี่น้อง ผมกล่าวในตอนท้ายครับ เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ อย่าไขว้เขว ถ้าเบอร์นู้นเนี่ยชวนมาฟังก็บอกเข้าไปว่าไม่มา อันนี้ดูเหมือนจะหนักใจ พอเดี๋ยวเขามาพร้าวเสร็จปั๊บเขาก็มาเฟซบุ๊กไลฟ์ก็มาด่าพวกผมอีก มาด่าพรรคเพื่อไทยอีก เราอย่ามาเป็นเครื่องมือครับ และที่ผมบอกให้ช่างภาพแผนกว้างๆจะได้เห็นครับเพราะเวทีนู้นเนี่ยผมเห็นอยู่3แถวครับ แต่ถ้ามาพร้าวเนี่ยขอว่าพวกเราอย่ามาได้ไหมครับ <laughs> คือบางทีคนทางพร้าวก็มีความจริงใจนะครับ คือตอบเสร็จก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร มาได้ แต่ถึงเวลากาเราก็กาเบอร์ เบอร์ เบอร์ ผมฟังจดหมายที่นายกสมชายอ่านครับ เขียนด้วยลายมือนายกทักษิณครับบอกว่ามีนักการเมืองบางคนทิ้งท่านไปครับ แล้วช่วงนี้ทิ้งกันเยอะด้วยนะครับ แต่ท่านหวังว่าคนเชียงใหม่บ้านเกิดเมืองนอนของท่านจะไม่ทิ้งท่านครับ พวกเรายืนยันได้ไหมว่าจะไม่ทิ้งเพื่อไทยไม่ทิ้งทักษิณปรบมือและส่งเสียงเฮยืนยันดังๆครับพี่น้อง ปรบมือและส่งเสียงเฮยืนยันดังๆครับพี่น้องครับ เอาละครับ ถ้าพูดยาวกว่านี้เดี๋ยวคะแนนลดละครับทีนี้ ผมกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับมายืนด้านหน้าและเราก็เปิดเพลงพรรคเพื่อไทยถ่ายภาพให้ได้เห็นนะฮะ เวทีที่พร้าวสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ครับดินแดนของหลวงปู่แหวนสุจินโน ได้โปรดเป็นพยานรับรู้ครับว่านี่คือพลังของฝ่ายประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยเบอร์ เบอร์ เบอร์ ขอเพลงครับขอเพลงพรรคเพื่อไทยครับและพี่น้องร่วมถ่ายภาพด้วยกันครับกราบขอบคุณพี่น้องอย่างสูงครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือและเสียงเฮดังๆยาวๆครับพี่น้องครับ เบอร์ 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 ขอบพระคุณครับเดี๋ยวรบกวนหันด้านนู้นครับแฟนคลับรอมอบมาลัยครับนี่ฮะ เวทีแห่งความสุขครับ พรรคเพื่อไทยครับ จะสร้างและพัฒนาเชียงใหม่ให้กลับมาเป็นมหานครแห่งความสุขอีกครั้งหนึ่งพี่น้องช่วยไม่ช่วย ช่วยไม่ช่วย เลือกไม่เลือกถ้าเลือกกาเบอร์ กาเบอร์กาเบอร์ปรบมือและส่งเสียงเฮดังๆยาวๆครับพี่น้องครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องอย่างสูงครับสามารถมอบมาลัยนะฮะมอบดอกไม้จับไม้ ถ่ายภาพนะฮะกราบเรียนเชิญครับ กราบขอบคุณพี่น้องนะครับชาวอำเภอพร้าวอย่างสูงครับที่ให้เกียรติ กับพรรคเพื่อไทยครับวันนี้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ